ท่านมองว่ากิจกรรมสวดมนต์ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรส่งผลต่อโรงเรียนอย่างไร
ครับ กิจกรรมนี้ช่วยส่งเสริมบรรยากาศแห่งความสงบ และเป็นระเบียบในโรงเรียนได้อย่างชัดเจนครับ เมื่อทุกคนได้ร่วมกันสวดมนต์ทำให้เกิดความพร้อมเพรียงและสามัคคี ส่งผลให้ทั้งนักเรียนและครูมีสติสมาธิและความตั้งใจที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยปลูกฝังคุณธรรมพื้นฐาน เช่น ความอดทน ความสำรวม และความเคารพต่อกิจกรรมทางศาสนา ซึ่งมีส่วนอย่างมากในการพัฒนาระบบวินัย และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนในภาพรวมของโรงเรียนด้วยครับ
ทำไมโรงเรียนจึงให้ความสำคัญและสนับสนุนกิจกรรมนี้
เพราะเห็นว่ากิจกรรมสวดมนต์นั้น โดยเฉพาะบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เป็นกิจกรรมที่ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้เข้าร่วมเกิดความสงบ แต่ยังเป็นการสืบสานคุณค่าของพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ภายในโรงเรียน นอกจากนี้ยังเป็นกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการด้านจิตใจของนักเรียน ทำให้เขามีสติและความคิดที่เป็นระบบมากขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนของเราครับ
ท่านมีแผนหรือแนวทางอย่างไร เพื่อให้กิจกรรมนี้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในอนาคต
โรงเรียนมีนโยบายสนับสนุนให้กิจกรรมนี้จัดขึ้นเป็นกิจกรรมประจำเดือน หรือกิจกรรมประจำภาคเรียนตามความเหมาะสม พร้อมทั้งบูรณาการเข้ากับหลักสูตรกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นอกจากนี้ยังจะสนับสนุนให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในบางโอกาส เพื่อให้เกิดความร่วมมือทั้งในโรงเรียนและครอบครัว อันจะทำให้กิจกรรมเกิดผลดีอย่างยั่งยืนครับ
ครูคิดว่ากิจกรรมนี้ช่วยพัฒนานักเรียนด้านใดมากที่สุด
จากประสบการณ์ที่สังเกตนะคะพบว่านักเรียนนะคะมีสมาธิและความอดทนมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะเพราะว่าพฤติกรรมที่วุ่นวายนะคะของนักเรียนก็ลดลงค่ะอีกทั้งค่ะยังช่วยให้นักเรียนนะคะมีอ่าความสามารถในการอ่ากล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะได้อย่างเหมาะสมนะคะแล้วก็อ่านักเรียนนะคะมีจิตใจที่สงบมากขึ้นค่ะในการควบคุมอารมณ์ถือว่าเป็นการพัฒนาด้านจิตวิสัยนะคะที่สำคัญค่ะ
ครูเห็นประโยชน์อะไรเป็นพิเศษจากกิจกรรมนี้
ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดนะครับ ก็ส่งผลให้บรรยากาศในห้องเรียนดีขึ้นนะครับ เพราะเด็กได้ทำกิจกรรมที่สงบสงบส่งผลให้เด็กมีสติมีสมาธิมากขึ้นครับ แล้วก็ทำให้เขาปรับอารมณ์ในช่วงก่อนเรียนได้ดีมากขึ้นครับ นอกจากนี้ยังช่วยส่งผลให้ครูเนี่ยมีความตั้งใจ แล้วก็ได้เตรียมตัวก่อนสอนด้วยครับ ถือว่าเป็นประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายครับ
กิจกรรมนี้ช่วยอะไรในงานสอนของครูบ้างไหมครับ
ช่วยค่อนข้างมากครับ เพราะบทเรียนในช่วงแรกของวันจะราบรื่นขึ้น เด็กมีสมาธิมากขึ้น ซึ่งถ้าเราเปิดในช่วงแรกของวันด้วยความสงบ ก็มีโอกาสที่วันทั้งวันจะไม่วุ่นวายมาก การสวดมนต์ไม่ใช่ตัวแก้ปัญหาทุกอย่าง แต่ช่วยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเรียนการสอนครับ
ครูสังเกตเห็นว่านักเรียนมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหน
ก็มีทั้งสองแบบค่ะที่เด็กตั้งใจสวดดีมากอินกับบรรยากาศในการสวดมนต์ค่ะแต่ก็จะมีบางส่วนที่หลุดบ้างตามธรรมชาติของเด็กวัยประถมศึกษาค่ะก็ครูจะคอยสังเกตนะคะแล้วก็คอยแนะนำให้กะให้ทำกิจกรรมเช่นการนำสวดมนต์หรือว่าอ่าให้เด็กนำสวดนะคะเพื่อกระตุ้นให้เด็กนักเรียนมีความสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
นักเรียนมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปบ้างไหมครับ หลังทำกิจกรรมนี้
หลังจากที่นักเรียนนะครับได้สวดมนต์เป็นกิจวัตรประจำวันแล้วก็จะมีนักเรียนหลายๆคนเนี่ยมีความใจเย็นมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงเช้าของวันครับซึ่งดีกว่าการที่เราเนี่ยให้นักเรียนเข้าแถวแล้วก็ปล่อยเข้าห้องเรียนเลยแต่ก็ต้องยอมรับว่ายังมีนักเรียนหลายๆคนที่เรายังจำเป็นจะต้องดูแลอยู่เนื่องจากพื้นฐานของนักเรียนแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันบางคนพลังงานเยอะบางคนพลังงานน้อยแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็ต้อง ยอมรับว่านักเรียนเนี่ยมีความตั้งใจเรียนมากยิ่งขึ้นครับ
ครูอยากให้กิจกรรมนี้ดำเนินต่อไปหรือไม่ เพราะเหตุใด
ค่ะก็ยังอยากให้มีการดำเนินกิจกรรมต่อไปค่ะเพราะว่าเห็นผลดีทั้งกับตัวครูเองตัวนักเรียนและบรรยากาศในโรงเรียนก็ดียิ่งขึ้นค่ะนอกจากนี้นะคะยังเป็นการส่งเสริมอัตลักษณ์ให้กับโรงเรียนแล้วก็ยังช่วยปลูกฝังคุณธรรมที่ยั่งยืนให้กับนักเรียนค่ะซึ่งก็เป็นผลดีกับนักเรียนในอนาคตด้วยค่ะ
หลังจากเข้าร่วมสวดมนต์แล้วครูรู้สึกว่าตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมครับ
ก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองใจเย็นลงค่ะ มีสมาธิ มีสติในการปฏิบัติกิจกรรมต่าง ๆ หรืองานที่ได้รับมอบหมาย ทำให้งานที่เราทำอะดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ทำให้โรงเรียนได้รับประโยชน์มากขึ้นค่ะ
การทำกิจกรรมร่วมกับนักเรียนมีผลต่อความสัมพันธ์ในชั้นเรียนอย่างไรครับ
ครับ จะได้ จัดกิจกรรมไปนะครับ กิจกรรมลักษณะนี้ก็มีความทำให้คุณครูนะครับ เอ่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์เชิงบวกระหว่างคุณครูกับนักเรียนนะครับทำให้นักเรียนเนี่ยมีความ นิ่งขึ้นนะครับ บรรยากาศในห้องเรียนเนี่ยก็จะราบรื่นครับ ก็ ทำให้บรรยากาศในห้องเรียนเนี่ย นักเรียนเนี่ยมีความไว้วางใจ แล้วก็มีความใกล้ชิดกับคุณครูครับ บรรยากาศในการเรียนก็จะ ดีขึ้นไป
การสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เหมาะกับนักเรียนทุกระดับชั้นไหมครับ
ค่ะส่วนตัวนะคะคิดว่าเหมาะสมค่ะ สำหรับเด็กเล็กนะคะอานการท่องบททั้งบทอาจจะยาวเกินไปนะคะอาจจะต้องปรับให้เหมาะสมกับช่วงวัยค่ะอย่างเช่นให้ฟังตามพี่ๆนะคะหรือว่า อาจจะเป็นการฟังเสียงตามสายให้เด็กๆนะคะได้ฟังพี่ๆท่องเด็กโตอ่ะเด็กโตนะคะอาจจะมีการท่องได้เต็มบทตามปกติค่ะแต่เด็กเล็กนะคะถ้าเขาฟังนานเกินไปอาจจะละความสนใจได้ เพราะฉะนั้นนะคะอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับบริบทของตัวเด็กเล็กค่ะ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรครั้งนี้
ผมนั้นต้องการฝึกสมาธิและสติให้มากขึ้นครับ และผมคิดว่ากิจกรรมนี้นั้นเป็นโอกาสที่ดีที่ผมจะได้ร่วมทำบุญกับการสวดมนต์ไปกับเพื่อนๆและคณะคุณครูครับ
กิจกรรมสวดมนต์ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรมีประโยชน์อย่างไรต่อชีวิตประจำวัน
ผมรู้สึกสงบแล้วก็มีสติมากขึ้นครับผม ทำให้ผมนั้นมีสติมากขึ้น แล้วก็ทำให้ผมนั้นลดความหัวร้อนง่าย แล้วก็ทำให้เรานั้นคิดก่อนทำนะผม ขอบคุณครับ
อะไรคือสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดในการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้
การได้สวดพร้อมกับเพื่อนๆและครู ทำให้มีสติและสมาธิมากขึ้นค่ะ
บรรยากาศของกิจกรรมเป็นอย่างไรบ้างครับ
สงบร่มรื่น และทุกคนมีจิตตั้งมั่นในการสวดมนต์ค่ะ
หลังจากสวดมนต์ นักเรียนรู้สึกเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับจิตใจบ้างไหมครับ
รู้สึกผ่อนคลาย เบาสบายและมีความสงบมากขึ้นครับ
การสวดมนต์ร่วมกับผู้อื่นให้ความรู้สึกแตกต่างจากการสวดคนเดียวอย่างไร
การสวดมนต์ร่วมกับผู้อื่น ทำให้มีความสามัคคีและมีสมาธิที่ดีขึ้นครับ
นักเรียนคิดว่ากิจกรรมนี้ช่วยเสริมสร้างคุณธรรมอะไรเป็นพิเศษ
ช่วยเสริมสติ สมาธิ ความอดทน ความเมตตาต่อผู้อื่นครับ
การเข้าร่วมครั้งนี้ส่งผลต่อสุขภาพจิตของนักเรียนอย่างไร
ช่วยลดความฟุ้งซ่าน ทำให้ใจสงบนอนหลับง่ายยิ่งขึ้นครับ
นักเรียนคิดว่าเด็กและเยาวชนควรเข้าร่วมกิจกรรมนี้หรือไม่
สำหรับหนูคิดว่าควรค่ะ เพราะช่วยฝึกสมาธิและสร้างพื้นฐานทางจิตใจที่ดีค่ะ
ความยากง่ายของบทสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรสำหรับนักเรียนเป็นอย่างไร
ตอนแรกยากค่ะ เพราะว่าบทสวดยาว แต่พอสวดไปสักพักก็ชินแล้วค่ะ